เดี๋ยวเราไปกินชาบูกันไหม
ไม่ดีกว่า ฉันยังทำงานไม่เสร็จเลย
ฉันเลี้ยงเอง ให้เธอละกันนะ แต่งตัวสวยๆหน่อยล่ะ
จุดเริ่มต้นของมะปราง เป็นที่ที่จุดสูงสุดในชีวิตของฉันยังเทียบไม่ได้
แล้วอะไรคือสิ่งที่เธอต้องการ
ฉันอยากสลับร่างกับมะปราง คุณอยากได้อะไรแลกเปลี่ยนก็บอกมา
สิ่งที่ภายนอกดูสวยงาม อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะ สิ่งแลกเปลี่ยนก็คือ เธอจะไม่มีวันกลับร่างเดิมได้อีก
ฉันไม่แคร์ เฮ้ย ฉันเปลี่ยนเป็นมะปรางแล้วจริงๆ
ได้เวลาเพิ่มเงินในกระเป๋าละ
ทำไมมาช้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแกเอ้ย
เป็นแค่เมียน้อย กล้าทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
ฮะ อะไรนะ
ครอบครัวก็ล้มละลาย พ่อก็เข้า ICU ที่เธอมาอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องฉันเพื่อจะเอาเงินไปรักษาพ่อ จำไม่ได้หรือไง เสียเวลาจริงๆ
มาปาง คืนร่างกันเถอะฉันขอโทษ
เธออยากได้เงินของฉัน ฉันก็อยากได้ครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเธอ
ได้สิ่งที่ปรารถนา ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอะไรบางอย่าง ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เธอต้องการ